ความเข้มข้นของแสงได้มาถึงระดับที่ระเหยได้แล้ว ช่างน่าสนใจจริงๆ <laughs> ไปดูกัน ลงไปดูกันสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวก่อน นั่นมันจางฝานใช่ไหม จางฝาน ไม่คิดเลยว่านายจะยังมีชีวิตอยู่เนี่ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับนายอย่างนั้นเหรอ เปลี่ยนเป็นคนธรรมดาแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้านี่ คิดไปแบบนั้นได้ยังไง ฮะ กล้าดียังไงถึงได้มาทำเสียมารยาทกับนายข้าแบบนี้ อ๋อ นายท่านอย่างนั้นเหรอ สาวน้อยหน้าตาไม่เลวนี่นะ หุบปากเดี๋ยวนี้นะ ใช้ได้นี่ อาจารย์ฝาน งั้นแบบนี้ดีไหม เปลี่ยนมาเรียกเข้าว่าอาจารย์บ้างเป็นไง <laughs> ข้าสามารถสอนอะไรอะไรได้มากกว่านะ น้อย ปากดีนักนะ เจ้าบ้านี่ สมควรตาย ช้าก่อน อาจารย์ ทำไมล่ะ เรื่องนี้เนี่ยปล่อยให้ข้าจัดการเองเถอะ ข้ากับพวกมันเนี่ย พอดีเลย เห็นแก่ความสัมพันธ์แต่ก่อนเก่า คิดไม่ถึงเลยจริงๆ <laughs> จางฝานนะจางฝาน ข้าเองเคยคิดว่าเจ้าน่าจะถูกฝังอยู่ที่ไหนสักแห่งทางใต้ หลังจากที่เจ้าหนีออกมาจากพรรค ด้วยความขายขี้หน้าแบบนั้นซะอีก ยังอุตส่าห์มีหมาคอยรักษาพวกบรรดาต้นไม้วิเศษในสถานที่อย่างนานหวงแบบนี้เนี่ย น้อย แถมยังหาสาวน้อยแสนสวยเจออีกด้วยนะ แบบนี้มันน่าอิจฉาเกินไปแล้ว <laughs> ข้าคงต้องขอบคุณเจ้ามากๆซะหน่อยแล้วล่ะ ศิษย์น้องจางฝาน ทรยศพรรคทั้งทีก็ถือว่าให้โชคไว้กับข้าแล้วกันนะ มาถึงหนานหวงทั้งทียังอุตส่าห์คิดถึงข้าจัดเตรียมของดีๆไว้ให้ซะมากมาย อ๋อ ใครก็ได้มานี่หน่อยสิ เอาละ จางฝาน ข้าว่านะ ดูถ้าสำนักดาบเหยียนชื่อดังจะมีกุญแจที่ไร้ประโยชน์ซะแล้วล่ะ เจ้าก็เหมือนกับปู่ผู้อาวุโสของเจ้าที่ทำเรื่องน่าอับอายต่อพรรคนั่นแหละ หรือว่าเจ้าลืมไปแล้วล่ะ <laughs> ว่าเจ้าก่อนหน้านั้นน่ะ ข้าได้สั่งสอนเจ้าไปอย่างไรกัน เฮ้อ อ้อ เฮ้อ นั่นมันอะไรกันน่ะ ฮ่า มือข้า คนที่เหลือทั้งหมดลงมือเร็วเข้า จัดการมันให้ข้าด้วย อ้อ บังอาจทำร้ายคุณชายน้อยอย่างนั้นเลย จับตัวมันมาให้ข้า ข้าจะสับแกเป็นชิ้นๆให้เลย ไปเลยสิ ฮึ ฮึ ยะ ฆ่าพระนักดาบหนึ่งคนจะได้คะแนนเพิ่มห้าสิบคะแนน ฆ่าหนึ่งคนสร้างฐาน นั่นมันคือดาบเทพขั้นสูง เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันแน่ เรื่องครั้งนี้เป็นเรื่องภายในพรรคพวกของเรา ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเจ้าสักหน่อย กล้ามาเยาะเย้ยอาจารย์ข้าแล้วยังคิดที่จะทำร้ายคนอื่นอีกอย่างนั้นเหรอ และจะมาบอกว่าแค่เข้าใจผิดอย่างนั้นสินะ แบบนี้อภัยให้ไม่ได้ ชดเชยการกระทำซะเถอะนะ พวกแกเนี่ย ย่า อาจารย์ แบบนี้มันรังแกกันเกินไปแล้ว ฮ่า อย่าคิดว่าจะสามารถชนะข้าได้ดาบเดียวนะ เดี๋ยวข้าจะแสดงให้ดูว่าเพลงดาบเซียนเหยียนที่ฝึกฝนมาห้าสิบปีเป็นอย่างไร เออ อะ นี่มันเพลงดาบอะไรกันนะ ทำไมถึงได้ ยะ ฮะ บ้าเอ้ย นี่ยังไงกัน มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย เป็นยังไงอย่างนั้นเหรอคุณชายน้อยเหวิน <laughs> ตอนนี้ยังทำตัวยโสโอหังได้อีกไหมล่ะ ฮะ ว่ายังไง ข้า ข้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้วจริงๆ โปรดอภัยให้ข้าด้วยเถิด ช่างมันไปเถอะละกัน ข้าเป็นคนใหญ่คนโต มีน้ำใจกว้างขวางแบบนี้ละกัน เจ้าก็ก้มหัวคำนับข้าสักร้อยครั้งเป็นไง แล้วข้าจะให้หวีเหยียนไว้ชีวิตเจ้าสักครั้งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งร้อยครั้งอย่างนั้นเหรอ อืม ใช่แล้ว เจ้ามีปัญหาอย่างนั้นเหรอ เออ ข้าข้าขอโทษได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะไอ้ท่าทางของเจ้านี่แบบนี้เนี่ย เจ้าคงไม่ได้ต้องการ ข้าขอโทษไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ ช่างเถอะช่างเถอะ เจ้าไปซะ ขอขอบใจที่ไม่ฆ่าข้านะ ไม่ได้ยินที่พูดหรือยังไงกัน บอกให้รีบไปยังไงล่ะ อาจารย์ข้าบอกว่าให้เจ้ากลิ้งไปยังไง ไม่ได้บอกว่าให้เจ้าเดินไป เออ ได้ได้ ฮะ เออ เฮ้อ จางฝาน แล้วก็อย่าเด็กผู้หญิงบ้านั่น วอนตายสั้นแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ รอให้ข้าดี รอให้ปู่ของข้ามาถึงก่อน ตอนที่ข้ากลับไปบอกปู่ของข้าให้ส่งคนมาถึงตอนนั้นแล้วข้าจะให้เจ้าคุกเข่าร้องอ้อนวอนขอชีวิต นายท่าน ท่านจะไปให้มันกลับไปแบบนี้น่ะเหรอ มันอาจจะส่งคนมาทำร้ายหรือข่มขู่เราให้ยอมคุกเข่าให้มันบ้างนะ เอ๊ะเจ้าหมาน้อย นี่เจ้ารู้จักพูดจริงๆใช่ไหมเนี่ย แม้แต่ปีศาจยังพูดได้ ข้าแค่ก่อนหน้าบาดเจ็บร้ายแรงแล้วก็พูดไม่ได้แค่นั้นเอง ยังไงก็ขอบคุณนายท่านด้วยนะตอนนี้ข้าสามารถฟื้นฟูกำลังได้แล้วล่ะ เจ้านั่นมันพูดไว้รุนแรงเหลือเกิน เจ้าอยากให้ข้าไปจับมันกลับมาหรือไม่ ไม่จำเป็นหรอก ข้าก็แค่ต้องรอที่นี่รอดูสถานการณ์สนุกๆก็เท่านั้นเอง พวกคนที่บำเพ็ญตนแบบนี้ที่แท้ก็คิดแปลกๆแบบนี้เองแหละ <laughs> วังหลวงหรือคฤหาสน์ตอนนี้คงกำลังขาดกำลังคนเป็นแน่ ถ้าข้ายังไม่สามารถออกจากสนามดาบได้ ข้าก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าหวีเหลียน จะมีความสามารถในการฝึกฝนเป็นพิเศษก็เถอะ แต่ว่าเวลาในการฝึกฝนก็ยังนับว่าสั้นเกินไป เจ้าหมาน้อยเองก็ยังคงต้องกลับไปดูแลบ้านด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าข้าจะออกจากสนามดาบนี้ไม่ได้ แต่ข้าก็ยังสามารถให้คนที่ไว้ใจได้ไปทำงานแทนได้นี่นะ สำหรับสถานที่ฝึกฝนในยุทธจักรนี้ ที่แห่งนี้ก็นับถือว่าเป็นสถานที่ที่พิเศษมาก หรือจะเรียกได้ว่าเป็นถ้ำแห่งสวรรค์ก็ยังได้ และก็ต่อให้เป็นดินแดนแห่งความปรารถนาทั้งหลายก็ยังไม่ดีเท่าที่นี่ ว่าแต่ข้าจะไว้วานใครดีนะ ก่อนหน้านี้ข้าให้เทพเฝ้าประตูไปทำแทนก็นับว่าใช้ได้ ในสำนักจงแล้วมีนักดาบเหยียน อาจารย์ของข้าซึ่งถือว่าเก่งกว่าใคร นอกจากเขาแล้วก็ยังจะเป็นใครไปได้อีกล่ะ นอกจากเขาแล้วยังจะเป็นใครได้อีกล่ะ เฮ้อ ตั้งแต่ข้าได้เริ่มออกท่องยุทธภพ ก็มีคนไม่กี่คน ข้าได้ติดต่อก็มีไม่มากนัก เอ๊ะ มีใครทำอะไรอยู่ตรงด้านนอกนั่นน่ะ อาจารย์ อาจารย์ มาดูนี่เดี๋ยวเข้า นี่ยังเลียไม่พอใจหรือยังไงฮะ เจ้ารีบลุกแล้วตามไปดูกันเถอะ เร็ว ห้องห้อง ทำไมมาลงที่ข้าได้ล่ะ เฮ้อ เฮ้อ อ๋อ เจ้าเนี่ยนะมันจอมโกหกซะจริง ข้าอุตส่าห์เชื่อตาแก่ปีศาจอย่างเจ้า ไปตายซะเถอะไป อ๋อ ถ้าเจ้าไม่ได้โลภอยากได้ผลของต้นโสมมนุษย์แล้วล่ะก็ข้าจะหลอกอะไรเจ้าได้ล่ะ ข้าจะไปหลอกอะไรเจ้าได้ฮะ ท่านปู่ซ่งล่ะ เอ๊ะ ดดาบ ท่านร่างดาบกระบี่อมตะใช่ไหม ไม่คิดว่าจะมีคนพูดถึงเกี่ยวกับดาบกระบี่อมตะด้วยนะ เรื่องราวแบบนั้นน่ะ ข้าไม่ได้ยินมาตั้งนานแล้วล่ะ อีกอย่าง ข้าก็ไม่คิดที่จะหลบซ่อนหรือปกปิดอะไร แม่นาง ท่านยินยอมที่จะฝึกกับข้าแล้วก็มาเป็นลูกศิษย์ของข้าไหม เอ๊ะ ว่าไงนะ ดูออกได้แล้วว่าท่านผู้นี้แข็งแกร่ง อย่างหาตัวจับได้ยาก เพียงแต่ว่า ท่านผู้อาวุโส เรื่องนี้เราให้อาการบาดเจ็บของท่านทุเลาลงก่อนจะดีกว่านะ เรื่องอาการบาดเจ็บของข้าไม่สำคัญเท่าไรหรอก เรื่องสำคัญกว่าก็คือ คนที่มีความสามารถอย่างท่านต่างหากที่หาได้ยากนัก เจ้าไปตายซะเถอะ จะมาแย่งลูกศิษย์แบบนี้เหรอ เฮ้อ ตาเท่าซ่ง เจ้าจะหาเรื่องตายใช่ไหมฮะ เจ้าคิดจะแย่งลูกศิษย์ได้อย่างนั้นเหรอ แม่นาง เพื่อนของข้าคนนี้ก็แค่หัวหน้าหมู่บ้านเล็กๆในชนบทเท่านั้นเอง ไม่เคยเห็นโลกภายนอกมาก่อน อย่าโกรธไปเลยนะ เอ๊ะเอ๊ะ นี่แกยังไม่เลิกวอนตายอีกเหรอ อาจารย์ของแม่นางท่านนี้ก็คือท่านเทพในป่าเทวดาแห่งนี้เหรอ เจ้าจะมาแย่งลูกศิษย์กับท่านเทพตอนนี้มันสายไปแล้ว นะน้องเป็นลูกศิษย์ของท่านเทพอย่างนั้นเหรอ เป็นอย่างที่เจ้าว่าสินะ ไม่น่าแปลกใจเลย อายุเพียงแค่เท่านี้ก็มีลูกศิษย์ที่มีฝีมือดีขนาดนี้แล้ว เอ๊ะ มันคุ้มค่าที่จะเป็นศิษย์ของเทพที่มีฝีมือระดับนี้ ท่านผู้อาวุโสทั้งสอง พวกท่านอาวุโสทั้งสอง พวกท่านควรที่จะคำนึงถึงอาการบาดเจ็บของท่านก่อนดีไหม อ๋อจริงด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเกือบลืมเรื่องนั้นไปเลย นายท่านอยู่ด้านในใช่ไหม อืม ข้าขอเรียนตามสัตย์จริง ตาแก่อย่างข้ามาเพื่อขอรับผิด เจ้าว่าไงเนี่ย ขอรับผิดอย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องราวอะไรกัน มันเป็นเรื่องอะไรกันเนี่ย ไปพาพวกฝีมือดีมาให้มันยุ่งยากเข้าไปอีกอย่างนั้นเหรอ ข้าแค่ให้เจ้าช่วยข้าไปซื้อเนื้อหมู ในท้ายที่สุดทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ดันกลับไปเอาอสูรแปลกๆมาอีกอย่างนั้นเหรอ หมายถึงกลับมาในสภาพที่แย่มาก เท่าซ่งเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ที่นายท่านให้เมล็ดผลไม้เทพกับข้านั้น เดิมทีข้าคิดอยากที่จะช่วยเอาเจ้าเนื้อปีศาจหมูกลับมา ก็คิดว่าจะร่วมมือด้วยกันกับสหายผู้นี้แหละ คงจะดียิ่งขึ้น ไม่คิดว่าจะกลายเป็นลงมือซะเปล่าไปซะได้ ฮะ เนื้อปีศาจเหรอ ดูแล้วเหมือนท่านเทพจะไม่ได้โกรธสักนิดแฮะ แบบนี้ก็ดี ข้าจะได้กลับไปใหม่อีกครั้งตอนที่แผลดีขึ้นแล้ว อ๋อ ท่านเฒ่า ครั้งนี้ถ้านับอายุของท่านแล้วก็ยังไม่ต้องลังเลไปหรอก อ๋อ ท่านเฒ่า ครั้งนี้ถ้านับอายุของท่านแล้วก็ไม่ต้องกังวลไปหรอก ข้าบอกว่าให้ตาเฒ่าไปช่วยหาเนื้อหมูมาให้ไม่กี่วันไม่เห็นกลับมา สงสัยจะคิดมากไปหน่อย ไปจัดการแบบไหนกันละเนี่ย เออ <laughs> ข้าทำให้ท่านเทพผิดหวังซะแล้ว แต่ว่าท่านเทพท่านโปรดได้วางใจเถอะ ข้ากับสหายท่านนี้จะกลับไปหาปีศาจหมูเพื่อจัดการให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง จะต้องนำเนื้อหมูอร่อยๆมาให้กับท่านเทพได้แน่ๆ ฮ่อ ไม่ทันระวัง ตบอกตัวเองแรงไปหน่อยละ <coughs> ช่วยท่าน <coughs> เอาเนื้อหมู <coughs> ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ พวกท่านเป็นกันแบบนี้แล้ว ยังไงก็รักษาการบาดเจ็บก่อนแล้วกันนะ นี่คือยาที่สมัยก่อนเป็นของท่านเทพกวงหลิง แต่ว่าก็เป็นเพียงแค่ตัวยารักษาการบาดเจ็บเท่านั้น ถ้าเกิดว่าข้าใช้พลังของดาบเทพเพิ่มเข้าไปแล้วก็ <laughs> พวกท่านทั้งสองรับยาฟื้นฟูบาดแผลไปรักษาเถอะนะ ขอบคุณท่านเทพเป็นอย่างสูง อ๋อ อู้ ยานี่มัน นี่มันคือยาเทพชั้นยอดนี่นะ ไม่เพียงแต่บาดแผลใหม่ดีขึ้นแล้ว บาดแผลเดิมที่เกิดมาก่อนยังดีขึ้นอีกด้วยนะ ข้าเองก็รู้สึกได้เหมือนกัน ว่าร่างกายที่เคยติดขัดเหมือนได้ระบายออกมาไม่น้อยเลย และเหมือนจะได้พัฒนาไปอีกขั้นด้วยอีกต่างหาก ขอบคุณนายท่าน ต้องขอขอบคุณยาอายุวัฒนะของท่านจริงๆ ที่ทำให้อาการบาดเจ็บของข้าทั้งสองหายในพริบตา ที่มอบสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับพวกข้านะ ขอบคุณนายท่านจริงๆ ยาเทพอย่างนั้นเลย มันก็แค่เอิมช่างมันแล้วกันนะ ฟื้นฟูได้ดีก็ดีแล้วนะ ฮะ วันนี้เป็นวันอะไรกันวะเนี่ย ข้างนอกดูเหมือนมีเสียงเอะอะโวยวายอยู่ตลอดเวลา คงไม่ใช่เจ้าปีศาจหมูตัวนั้นจะตามพวกเราสองคนมาจนถึงที่นี่หรอกเนาะ อืม ข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ช่างเป็นพลังอสูรที่รุนแรงจริงๆ นี่มันเป็นเทพอสูรหรือยังไงกันนะ แต่ว่าลมหายใจแรงๆแปลกๆแบบนี้ไม่แน่ว่าจะเป็นใครกันแน่ รีบๆโผล่หัวออกมาให้ไวเลย ไอ้ปีศาจแก่สองคนน่ะ เว้อ ปีศาจแก่พวกมันอย่างนั้นเหรอ ข้าเคยได้ยินมาว่า พวกผู้ฝึกตนทางฝั่งตะวันตกมีเพลงดาบที่สามารถเรียกใช้พวกสัตว์อสูรเพื่อเพิ่มพลังบำเพ็ญให้ตัวเองได้ด้วย พวกตาแก่สองคนนี้คงไม่ ท่านผู้เฒ่าทั้งสองท่านนี้ <laughs> ไม่ทราบว่าท่านทั้งสองไปทำอะไรกับปีศาจหมูท่านนี้มาหรือไม่ เออ พวกเรา <laughs> นายท่าน ท่านคิดว่าพวกเราเป็นคนพวกแบบไหนกัน ไม่ว่าจะพูดอย่างไร อย่างน้อยพวกเราก็เป็นพวกที่ฝึกฝนตนเหมือนกัน ไม่ว่าจะมองยังไง พวกเราไม่มีทางไปทำอะไรปีศาจหมูตัวนั้นได้หรอก นั่นก็จริง ไม่แน่แต่เท่าสองคนนี้อาจจะมีแผนการอะไรอีก เดี๋ยวต้องลองทบทวนก่อนสักนิด ยังไงก็ตาม เมื่อก่อนท่านผู้เฒ่าทั้งสองเคยพูดถึงปีศาจหมูไว้ว่า คงไม่น่าใช่ ตอนที่อยู่ข้างหน้านั้นหรอกนะ ใช่ปะ เป็นมันนั่นละ ก่อนหน้านี้ก็แค่ปีศาจหมูธรรมดาธรรมดา แต่ว่าอยู่ดีๆก็เหมือนมีพลังพิเศษขึ้นมาซะอย่างนั้นละ แถมยังพลังไม่ธรรมดาซะด้วยนะ บางทีอาจจะเกี่ยวกับเรื่องรอยแยกระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ ตั้งแต่มีเหตุการณ์รอยแยกครั้งนั้น คลื่นแสงระหว่างสวรรค์และก็โลกดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นมากเลย มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในหลายๆที่เลยล่ะ ข้าว่านะ ข้าไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่า จะได้ไม่มีใครรู้ว่าข้าเป็นคนทำมันขึ้นมาเอง นั่นก็เป็น ซานคังตัวหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องเล่ามาว่า ครอบครัวของซานคังจะเป็นผู้สืบทอดของเทพยดาในสมัยก่อน แต่เท่าที่จำได้ ครอบครัวของซานคังก็ดูเหมือนกับเป็นปีศาจหมูธรรมดาเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรพิเศษนัก ก็แค่รสชาติอร่อยกว่าปีศาจหมูธรรมดาเท่านั้นเอง <laughs> พวกเจ้ารู้จักแต่เรื่องกินเท่านั้นเหรอ วันวันหนึ่งรู้จักแต่เรื่องกิน ทำไมไม่รู้จักทำยุ้งข้าวสักอันล่ะฮะ พวกเราดูเหมือนจะเพิ่งโดนปีศาจหมูด่านะใช่ไหม นายท่าน <laughs> เจ้าปีศาจหมูตัวนี้ดูแปลกๆไปจากตัวอื่นเนาะ มันสามารถด่ามนุษย์ได้ด้วย สามารถด่ามนุษย์ได้อย่างนั้นเหรอ ข้าบอกว่าตาเฒ่าสองคนนั้นต่างก็เป็นผู้บำเพ็ญตนเหมือนกัน ทำไมถึงได้หลบอยู่ตรงนั้นล่ะ ยังอายุน้อยอยู่อย่างนั้นเหรอ หนังหน้าของพวกเจ้าดูจะน่าเสียมากกว่านะ หนังหน้าของพวกเจ้าดูจะหนาเสียมากกว่าหนังหมูของข้าเสียมากกว่านะว่าไหม ไม่งั้นก็คงไม่ทำตัวน่าอาย พังเข้าไปในบ้านของข้าแล้วก็ยังมารบกวนกับเมียของข้าในตอนเวลานั้นหรอก ทำไมพวกเจ้าไม่มาสอนข้าบ้างล่ะว่าต้องบำเพ็ญตนยังไง ถึงได้หนังหน้าหนากว่าหมูอย่างข้าซะอีก เฮ้อ เจ้าสัตว์เดรัจฉาน ทำไมมาเป็นโอหัง ทำมาเป็นโอหังนะ รับไปซะ เฮ้อ อืม ตาเท่าวิตฐานทั้งสอง ครั้งที่แล้วพวกเจ้าแอบดูข้ากับเมียข้าคลอดลูกหมู มาตอนนี้ยังมาแอบซุ่มโจมตีอีกอย่างนั้นเหรอ แบบนี้มันอภัยให้ไม่ได้ หรือว่าพวกเจ้ายังกินข้าวไม่อิ่มพอได้ยังไงกันเหรอ อ๋อ ข้าคงลืมไปแล้ว พวกเจ้าตอนเติบโตมาคงอยู่แบบไม่มีใครสั่งสอนใช่ไหมล่ะ <laughs> ว่าไงนะ วาจาสามหาวนัก มาเลยดีกว่า <laughs> นายท่าน เจ้าซันคังเนี่ยเกรงว่าคงจะได้รับพลังพิเศษจากรอยแยกมาแน่เลย ข้าเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้พลังพิเศษเนี่ยมันเข้าไปในหนังหมูได้มากกว่าขนาดไหนกัน หรือว่าทางปากกันแน่นะ หรือว่าเมื่อวานตอนฟื้นฟูร่างกายเมื่อวันตอนเย็นใช้เวลานานเกินไปหน่อยละ ถึงได้ดูต่อสู้แบบไม่มีเรี่ยวแรงแบบนี้กัน ไอ้สารเลว เคยได้ยินพวกพูดคนอื่นพูดว่า พวกเผ่าซานแปลกกว่าพวกอื่นถนัดในการทะเลาะกับคนอื่น แต่ก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะชำนาญขนาดนี้